มื้อนี้แผ่นดินไทยทั้งผืนต้องหยุดนิ่ง เพราะกำลังต้อนรับนักรบผู้สละลมหายใจสุดท้ายเพื่อชาติไทยกลับสู่มาตุภูมิ เขาบ่ได้กลับมาพร้อมเสียงหัวเราะ เขาบ่ได้กลับมาพร้อมรองเท้าทหารที่ย่ำพื้น แต่เขากลับมาในฐานะเกียรติยศของทหารกล้าของคนไทยทั้งประเทศ วีรบุรุษวสันต์ ขานหัวโทน หรือพลทหารเอสโซ่ ลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานี ชายผู้ยอมแลกชีวิต เพื่อความสงบของประชาชนทั้งชาติ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา จากมณฑลทหารบกที่ 25 จังหวัดสุรินทร์ ทหารทั้งกองร้อย เอ่ยคำเดียวในใจ ต้องพาวีรบุรุษกลับบ้านให้สมศักดิ์ศรี รถที่บรรทุกร่างของเขาเคลื่อนเข้ามณฑลทหารบกที่ 24 ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณ บ่มีเสียงปรบมือ มีแต่เสียงหัวใจที่แตกสลายอย่างภาคภูมิ ชายคนนี้สละชีพเพื่อคนทั้งชาติ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด แต่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อประกอบพิธีเสร็จ ก็เริ่มเคลื่อนร่างออกจากมณฑลทหารบกที่ 24 ผ่านถนนทหาร มุ่งตรงสู่ห้าแยกกรมหลวงประจักษ์ แล้วก็ห้าแยกน้ำพุ ห้าแยกหอนาฬิกา พี่น้องประชาชนสองฟากฝั่งยืนโบกมือ บางคนก็โบกธง บางคนก็ยกมือไหว้ หลังจากนั้นขบวนก็เริ่มเคลื่อนสู่ถนนมิตรภาพอุดรหนองคาย ก็มีทหารสองฟากฝั่งยืนทำความเคารพ นี่บ่เพียงแค่ขบวนศพ แต่นี่คือพิธีส่งนักรบคืนสวรรค์ 16 นาฬิกาโดยประมาณ รถถึงวัดทุ่งสว่าง บ้านเทื่อม ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี บ้านเกิดที่รอการกลับมาของชายชาติทหารคนหนึ่ง คืนนี้คือคืนแรกของการสวดพระอภิธรรม 19 20 21 ธันวาคม 2568 3 คืนแห่งความทรมานกับความภาคภูมิใจ ก่อนจะถึงวันที่ทั้งแผ่นดินยืนไว้อาลัย นั่นก็คือ 22 ธันวาคม พิธีพระราชทานเพลิงศพสูงสุดของทหารไทย เปลวไฟนั้นจะบ่เผาเพียงร่าง แต่มันจะจารึกเกียรติยศของเขาไว้บนแผ่นดินไทยตลอดไป วีรบุรุษที่บ่เคยตาย เขาเพียงก้าวไปอยู่แนวหน้าของสวรรค์ นำทัพคนไทยทั้งชาติย่างตามแด่พลทหารเอสโซ่ ผู้สละชีวิตแต่บ่สละเกียรติ ขอให้วีรบุรุษของประชาชนคนไทย เดินทางตลอดปลอดภัยในสัมปรายภพโลกเบื้องหน้าตลอดปลอดภัย